ครัวโคตรอร่อย
ครัวโคตรอร่อย
อร่อยโคตรโคตร
อร่อยโคตรโคตร
อร่อย ซุปกำลังเปรี้ยวกลมกล่อม อร่อยมากค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครัวโคตรอร่อยจะมาแนะนำนะครับ เมนูแกงป่านะครับ นั่นก็คือเมนู ต้มส้มแข้งหมูนะครับ หรือว่าคากินะครับ คากิหมู นะครับ เป็นเมนูที่โคตรอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมอื่นๆกันนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ เริ่มด้วยข่าหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ตามมาด้วยขมิ้นชันนะครับ หั่นไว้เป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็ตะไคร้ รากผักชีนะครับ พริกขี้หนูสดนะครับ มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ หั่นเอาไว้นะครับ น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ พวกใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้ข่านะครับ ที่ส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะใช้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำด้วยกันเลยนะครับ เริ่มด้วยการนำพวก เครื่องแกงที่หยาบๆนะครับ มาโขลกก่อนนะครับ เช่นพวกข่านะครับ แล้วก็ ตะไคร้รากผักชีนะครับ เครื่องแกงพวกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะโขลกนะครับ ให้เราเติมเกลือเข้าไปนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะให้ละเอียดไวขึ้นนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำการโขลกเลยนะครับ โขลกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะละเอียดนะครับ หลังจากข่าและตะไคร้นะครับ เริ่มที่จะละเอียดแล้วนะครับ ก็ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ แล้วก็ทำการโขลกต่อไปนะครับ จากนั้นเติมพริกลงไปนะครับ แล้วก็โขลกต่อไปให้ละเอียดนะครับ ความละเอียดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพากันไปลงมือที่ห้องครัวเลยนะครับ เริ่มด้วยการตั้งหม้อเลยนะครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ เราก็เอาน้ำพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปในคั่วเลยนะครับ ต้องคั่วพริกแกงให้หอมนะครับ แล้วก็ให้มันแห้งหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเวลาเราแกงมาแล้วมันก็จะมีกลิ่นคาวของพริกสดกับพวกขมิ้นนะครับผม พอน้ำพริกแกงนะครับ แห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ หมูลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องคนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใส่พวก เครื่องที่เหลือนะครับใส่ลงไปเลย คนให้เนื้อหมูสะดุ้งนะครับ สังเกตดูนะครับ คั่วต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับให้เนื้อหมูสะดุ้งก่อน ให้มันมีความสุกนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ให้ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนต่อ นี่นะครับ ทำอย่างนี้นะครับก็เกลือจะได้ซึมสู่ในเนื้อหมูนะครับ จากนั้นเทน้ำลงไปนะครับ ให้ท่วมนะครับให้ท่วมเนื้อหมูประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาตุ๋นต่อนะครับ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้เนื้อหมูสุกนะครับแต่ว่าอย่าให้มันเปื่อยเกินไปนะครับเพราะว่า มันเป็นการแกงนะครับ ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่นะครับ แล้วก็ หมูก็เปื่อยได้ที่นะครับ อย่าให้ถึงขั้นที่จะต้องเละเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเปื่อยๆ แล้วก็จะได้มีรสชาติที่อร่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ให้เราปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ รสดีนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่พูนนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็คนนะครับ ให้เข้ากัน นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ต้มส้มหมู คากินะครับ หรือว่าต้มส้มแข้งหมูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยโคตรๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ตามชนบทแล้วก็คนที่อยู่บนดอยนะครับ ในบางครั้งนะครับ การอาศัยอยู่บนดอยหรือว่าตามชนบทเนี่ย เครื่องแกงมันก็อาจจะไม่ครบครันนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ ถ้าเรามีสัก4ตัวนะครับ คือข่าตะไคร้ขมิ้นชัน แล้วก็พริกสดนะครับ แค่นั้นเราก็สามารถที่จะทำกับข้าว แกงเป็นหม้อๆนะครับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงเนื้อนะครับ แกงหมู หรือว่าแกงอย่างอื่นๆนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกลงนะครับ การได้กินกับข้าวอร่อยนะครับ ไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้กลืนข้าวได้ง่ายเท่านั้นนะครับ แต่ว่าความอร่อยเนี่ยมันคือความสุขชนิดหนึ่งของการกินอาหารนะครับ ตอนนี้นะครับความอร่อยก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ จะไม่รีรอแล้วนะครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันไหมครับ พอดีพอดีครับ อร่อย เปรี้ยวเผ็ดมันนะครับ พอดีพอดีนะครับ
อร่อย ขาหมูจะหนึบๆนะคะมันจะไม่เปื่อยมันกำลังอร่อยมากเลยค่ะ ทานแล้วจะหยุดไม่ได้นะคะ ต่อเลยนะคะ ซุปกำลังเปรี้ยวกลมกล่อม อร่อยมากค่ะ